And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
เออคุณหนูครับ แน่ใจเหรอครับว่าแผนมันจะสำเร็จนะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ดำเนินแผนได้แล้วนะครับ
ใจเย็นคุณวาที แผนของฉันดำเนินไปในทางที่ฉันกำหนด แผนของฉันไม่มีทางพลาด คุณก็รู้ และอีกอย่างหนึ่งอะนะ เราต้องรอแบบใจเย็น ถ้าอยากได้งานที่มันเนียบก็ต้องรอ ก็เหมือนสุภาษิตที่ว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอแบบใจเย็น ใจเย็นมากๆ
ผมอยากจะรู้นักว่าคุณหนูจะเย็นได้สักแค่ไหน เพราะปกติคุณหนูไม่เย็นอย่างนี้หรอกนะครับ
แหม พูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้วเหรอ ฉันกำลังรออยู่เลย นั่งสิ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนายเยอะแยะเลยล่ะ
ครับ ได้ครับคุณหนู
แผนการเป็นไปตามที่คาดเอาไว้แฮะ
ผมรู้ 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 คุณไม่ต้องย้ำหรอกนะ เรื่องเนี้ยหลุดไปถึงหูคุณแม่ได้ไม่ถึงสัปดาห์เลย เราคงกลับมาทันแหละ
อ๋อเหรอ งั้นฉันจะดูวันที่คุณถูกคุณแม่คุณยำเละก็แล้วกัน <laughs> ในที่สุดก็กลับมาจนได้สินะพ่อลูกชายตัวดี
แม่ครับ มาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ แล้วใครพามา หรือว่า
ฉันบอกแล้วว่าเรามาไม่ทันหรอก <laughs> แม่ไล่พวกนั้นกลับไปหมดแล้วล่ะ แล้วก็นะ คนที่แกกำลังคิดอยู่น่ะ แม่ก็พากลับบ้านใหญ่ไปแล้ว แกไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ และแกไม่คิดจะบอกแม่เลยเหรอ ว่าแกเอาเด็กมาเลี้ยงน่ะ ฮะ
<laughs> แม่ ผมว่าเรื่องนี้เราคุยกันแล้วนะ ว่าแม่จะไม่มาก้าวก่ายอะไรกับชีวิตผมนะพอดีว่าผมมีงานต้องเคลียร์นะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับแม่
ตาคิรี กลับมาเดี๋ยวนี้นะตาคิรีเฮ้ยลูกคนนี้ไม่เคยเห็นหัวแม่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยฉันจะบ้าตายเฮ้ยแต่คนนี้ทำอะไรไม่เคยเห็นหัวฉันเลย ในแม่
นี่ลูกไปเจอในหญิงตระกูลใหญ่มาแล้วงั้นเหรอ เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ บอกพ่อทีสิ
อ้าว นี่เขายังไม่กลับบ้านไปอีกเหรอคะเนี่ย นี่เขาอยู่ที่นี่มาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะ รู้ไหมคะพ่อ ตั้งแต่พ่อกับแม่ไปอังกฤษเพื่อไปทำธุระเนี่ย หลังจากนั้นประมาณวันหนึ่งเขาก็มาแล้วล่ะค่ะ หนูว่าพ่อหลุดปากเรื่องหนูเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย แต่ก็ช่วยไม่ได้อะนะคะ หนูไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองนักหรอก และเรื่องหน้ากากเนี่ย หนูก็ไม่ได้ถอดให้เขาดูด้วย เพราะหนูก็เคยยืนยันกับเขาไปแล้วว่า หนูจะไม่ถอดหน้ากากให้ใครเห็นหน้านอกจากคนที่ไว้ใจหนู เท่านั้น <coughs>
งั้นเหรอ ดีแล้วล่ะ ที่ลูกไม่ต้องไปคุยกับเธอมากนักหรอกนะ เธอค่อนข้างที่จะ
ชอบประชดประชัน
นี่เดี๋ยวเธอพูดแบบนั้นไม่ดีนะ
อะไรอ่ะ ก็หนูพูดเรื่องจริงนี่นาพ่อ เธอชอบประชดหนูอยู่เรื่อยเลยเวลาที่เห็นหน้ากันเนี่ย เฮ้ย และอีกอย่างหนึ่งอะนะ แผนการที่หนูวางเอาไว้มันก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว เหลืออีกนิดเดียว พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ เอ้ย ฉันต้องมาทนกับกฎบ้าๆแบบนี้ได้ยังไงกันนะ เฮ้ย ไม่น่าไปสัญญากับพ่อเป็นมั่นเป็นหมองเลย ว่า จะทำแผนบ้าบอนี้ได้สำเร็จอะว่าทีแผนนายนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลย ขอบคุณมากนะ ช่วยได้เยอะเลยแหละ
คุณหนูครับ คุณหนูก็ใจเย็นๆสิ นี่มันเพิ่งเริ่มแผนเองนะ
เย็นเหรอ เย็นเหรอ ได้ ในวาที่อยากลองดีนักใช่ไหมฮะ
คุณหนูใจเย็นครับใจเย็น
คุณหนูครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำร้ายคุณวาทีเลยนะครับผมขอร้องใจเย็นๆใจเย็นๆ
น้อยน่ะ ฉันเย็นมามากพอแล้ว เย็นจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว ฉันจะจัดการในวาทีปล่อยเดี๋ยวนี้นะทามไป